เฮ้ย ไอ้เฮลาโผล่มาไม่ให้สุ้มให้เสียงเลยนะเอ็งนะ เอานะ แล้วเอ็งไปไงมาไงเลยนี่ถึงได้มาอยู่ที่นี่ได้นี่ คืองี้พ่อของฉันน่ะกำลังถือศีลอยู่ แม่เลยให้ฉันมาเล่นบนโลกมนุษย์นี่แหละนะ งั้นเหรอ งั้นก็มาดูทีวีด้วยกันสิ
เจ๊ค่ะทุกท่านทั้งหลาย นี่คือระเบิดที่พวกเสียมันยิงมาใส่พวกเรา ดูนะทั้งหลายดูสิ
เออ นี่กูต้องมาดูอะไรวะเนี่ย อิหยังวะ กำลังดูอะไรกันอยู่เหรอ มีอะไรหรือเปล่าครับพ่อ ไม่มีอะไรหรอก ข้าแค่อยากจะฝากให้พวกเอ็งนะดูแลตำหนักเราแล้วกัน ในตอนที่ข้านะลงไปปราบซอมบี้ที่หมู่บ้านข้างล่างนะ ยังไงก็ฝากด้วยนะ ห้ามเข้าไปในห้องเก็บของข้าก็แล้วกันล่ะนะ โอ้โห พ่อเอ็งมีสมบัติเยอะมากเลยนะเนี่ย นะ มันมี นั่นอะไรอะ ว่า อะแฮม <coughs> ชิบหายละ สวยแน่กู ปล่อยผมนะครับพ่อ ผมหายใจไม่ออก ฮะ ไอ้ลูกเวร ข้าบอกว่าห้ามเข้าไปยุ่งในห้องของข้า แกก็ยังเข้าไปยุ่งอีกแล้วนี่ มานี่เลย ข้าจะลงโทษเอ็ง โดยการที่เอ็งนะต้องมาช่วยข้าในการปราบซอมบี้นี่ซะ ไม่อย่างนั้นได้ตัดพ่อตัดลูกกัน แม้ว่าข้ากับเอ็งจะไม่ใช่พ่อลูกที่แท้จริงกันก็ตามนะ มาช่วยข้าปราบซอมบี้เดี๋ยวนี้เลย อย่าเอามัวแต่นอนเล่นอยู่ด้วยนะ ไอ้พวกนี้นี่ เด็กสมัยนี้นี่นะ มันช่างไม่เต็มซะเหลือเกินนี่นะ มา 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 ไปกันเลย ด่วน ตอนนี้เลย ไป
ติดตามตอนต่อไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ สวีรัตครับ